เดี๋ยว ผมเขาสิเห็นน่ะนะอุ้ย อย่าเล่นแฮง
ไอ้สายันผมขอโทษโอ้ยผมบ่เห็นขอโทษขอโทษโอ้ยขึ้นมาก่อนโอ้ยเจ็บบ่
เออ
โอ้ย
เออก็เออ
ฟุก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 โอ้ยครับครับครับ
แม่ ไปฮอดไสแล้วเนาะผู้สาว
โอ้ยเป็นยังบ่ครับโอ้ยขึ้นมาก่อนโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยผีหลอก
สยันชาแน
เฮ้ยโอ้ยผีหลอกกลางวัน มาจากดาวไหนวะ เฮ้ยขนลุก
เอาแหวน มายืนเฮ็ดหยังหมองนี่ ใส่สิว่าไข่ไก่ไปให้แจง อยากไล่สดกับเขาบ่
บอ แหวนบ่ถนัดไลฟ์สดให้ผู้อื่นเบิ่งดอก นอกจากผัว เอ้า แล้วเจ้าของไม่ยืนเบิ่งอีหยังหม่องนี่ใส่บอกสิไปสวน หึคิดอีหยังอยู่บ่นี่
เฮ้อบ้าบ่ ไอ้อ้อมมันน้องอ้ายเด้
ไอ้อ้อมอ่ะมันน้องอาย แต่พลอย มันทั้งสวยทั้งขาวทั้งอึม มักมันเตะฮะ
เออนะ อย่าคืนหลาย ไอ้พ่อยเป็นมวยอ้อม มันก็คือน้องอ้ายคือกัน
เตะ
เออ ไปก็ได้วะ ไปก็ได้
ไลละเด้ออ้อม
สวัสดีจ้า ออมจ้า
สวัสดีจ้าพลอยจ้า
มื้อนี้เฮาสองคนมีสินค้ามาแนะนำนี่เลย นี่เลย
พอไซแล้ว ผิวหน้าผิวกายกสิขาวใสอ่อนเยาว์วัยคือเฮาสองคนเด้อจ้า
แม่นจ้า ที่สำคัญราคาเพียงแค่ก้อนละ แปดสิบเก้า บาทเท่านั้น พิเศษซื้อ สิบก้อน แปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นจ้า
สนใจ inbox มาเลยเด้อจ้า
อุ๊ย มีคนสั่งแล้ว
อุ๊ย
คุณก้อยสองก้อน ขอบคุณค่ะ อุ๊ยอุ๊ยมีคนสั่งอีกแล้ว
โอ้มะพร้าว
คุณพี่ยุพินสิบก้อนเลยบ่อุ๊ย
อุ้ย
ขอบคุณจ้า
มกกระดอกกระเดีย
อุ๊ยคุณโดโด
โอ้โอ้โอ้
สั่งแต่ก่อนบ่ขายจ้า
อย่าเอาหนาสุก
ขาว สวย หมวย โอ้ย
ไผ
โอ้ยแกน้องอ้อมกับน้องพลอยนี่เด้ครับ
ไผถามมึง สมน้ำหน้ามึง เออหัวควรหาว่าแสมึงดิฮะ หน้าที่มึงคือไปเตรียมรถกูจะไปหาดอกอ้อมไปมึงไปขับไปไป เฮ้ยหมดอารมณ์ทั้งแพทย์กูหมด
ทางเพศครับเสีย
ทางเพศ
ครับ โอ๊ย
มึงคือบุเรียงหูหูกูเลยเนี่ยฮะหูนี่ลูกหูกูเนี่ย
เลียได้ปะครับ
โอ้ย โอ้ย
สำหรับมื้อนี้พอแค่นี้ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวมาพอกันใหม่ตอนแลงๆจ้ะ
ถ้าหากเฮาสองคนก็ฝากกดติดตามพลอยกับอ้อมด้วยจ้าวันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย
พลอย ก็มีคนสนใจสินค้าของเฮาหลายคือกันเด้
อืมเธอจัดการไปก่อนเลยเด้อสันว่าสิไปงีบจักหน่อยง่วงเมื่อคืนเบิ่งซีรีส์เด็ก
น้องพลอยครับ ไอ้มีของมาฝาก
ไม่อย่างไอ้สิง
พอดีไอ้ขี่รถเครื่องไป เห็นว่ามันงามไอ้ก็เลยลง เก็บ มาให้น้องพลอยครับ
ดอกบัวนี้นะ นี่ถ้าพลอยหลับพลอยต้องให้พรอายอยู่บ่นี่
ให้พรก็ดีคือกันครับสาธุ
ยังสิมาตลกอีกดอกบัวเขาเอาไว้ให้พระแม่นผู้ใดเขาเอามาให้ผู้หญิงกัน
พลอยบอกขึ้นมา อ้อมก็นึกได้พอดีว่าต้องเปลี่ยนดอกไม้ไหว้พระสันอ้อมรับแทนพลอยเด้อไอ้สิง
เอา อุ้ย บักมัดมึงเป็นยังบักมัด บักมัด
กูจิตายบ่ว่าบักไม่
อ้อมจ้าคนสวยของอ้าย อ้ายเอาดอกไม้งามๆมาฝากจ้ะ
ท่าทางดอกไม้ช่อนี้จะแพงอ้อมรับไว้บ่ได้ดอกจ้า
อืมแพงบันไดอ้ายก็ซื้อมาได้นี่แค่พันกว่าบาทเองอ่ะสำหรับอ้อมนี่นะ อ้ายย่อมจ้ะรับไปซะเนาะ
อ้อม เธอก็สิมาเก่งใจหยังเสียเขาเอ้ย ไอ้ใส่กับอุตส่าห์เอาดอกไม้มาฝาก ขอบคุณด้วยจ้า
เสียครับเสีย
หยัง
ไปเมืองบักมัดเลยเสีย
มันเป็นหยัง
เดือดกำเดามันไหลไงล่ะเสีย
โอ้ยกูก็ได้ขอได้ขอเข็มแป๊บนึงไปนึงเดี๋ยว
พามันไปหาหมอก่อน
เออมันบ่ตายหรอกแค่เนี้ย อ้อมจ้า มือหน้าน่ะ เอามาหาใหม่เนาะเดี๋ยวอาจจะพาไปนะ
<laughs>
ว้าว โคตรมาเลย
ตัวบนนอกข้างมึงเนาะ
ชนบท
เสียครับ บ้านเสียน้ำท่วมบ่ครับใส่หอดรองเท้าโบกมา
อืมแค่ที่กูขายนะฮะ เฮ้ย
เสียเดี๋ยวจะเข้า
ยังอีก โอ้ตายแล้วบาดกูอย่าลาผีวัดกู
พ่อย เธอไปรับดอกไม้เสียมาเฮ็ดหยัง
เป็นหยังสิรับมาบ่ได้ งามคือหยัง